ผีน้อยเวลาเจ็บป่วยขึ้นมาไปหาหมอที่เกาหลีเขารักษาหรือเปล่า มีโรงพยาบาลที่รักษาผีน้อยไหม อันนี้ก็เป็นคำถามที่มีคนถามผมมานะครับพี่น้อง ผมก็ต้องไปหาข้อมูลมาฝากพี่น้องจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็ต้องบอกกับพี่น้องจังซี่นะครับว่า อ่าแรงงานบ่มีวีซ่านี่ เวลาเจ็บเวลาป่วยขึ้นมาไปรักษาพยาบาล เขาก็รักษาคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอแต่ว่าให้เฮามีเงินนั่นล่ะ รักษาหมด หมอเขาบ่ได้สนใจดอกว่าเจ้าจะมีวีซ่าหรือบ่มีวีซ่า ขอแต่ว่าคุณเข้าไปหาเขาเขาก็รักษาคือเก่าโดยจรรยาบรรณของหมอนะครับพี่น้องเด้อ นะครับผมสำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายอีหยังต่างๆนั่น คนที่บ่มีวีซ่า มันก็ความเป็นจริงมันก็เสียแพงกว่าคนที่เขามีวีซ่าที่เขาเสียเงินประกันโพห้อมหรือว่าประกันสุขภาพทุกเดือน มันก็ต้องเสียแพงกว่าคนเกาหลีซึ่งเป็นคนในประเทศเขาจะให้เสียถูกกว่า คนบ้านเขาหรือคนที่เขามีวีซ่ามันก็เป็นไปบ่ได้ก็มีคนถามผมมานั่นแหละว่า มีมีมีโรงพยาบาลที่รักษาผีน้อยแบบไม่แพงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็ต้องบอกนะครับว่ามันก็ ผมก็บ่รู้แล้วว่าโรงพยาบาลไหนที่รักษาผีน้อยแบบบ่แพงนะครับ เพราะว่าอย่างว่าซั่นค่ารักษาพยาบาลในประเทศเกาหลีใต้นี่ผมต้องบอกกับพี่น้องจังซี่นะครับว่าแพงครับผม เออแพงอีหลี ขนาดถอนแขวนี่ก็แพงขูดหินปูนนี่ก็แพงอุดแขวก็แพงครับพี่น้อง ผมอุดแขวมาอาทิตย์ที่แล้วนี่ หมดไปแสนหกหมื่นวอนนะครับทั้งขูดหินปูนแล้วก็อุดหินปูนอ่าแล้วก็อุดฟัน แสนหกหมื่นวอนคิดเป็นเงินไทยห้าพันกว่าบาทนะครับ อุดฟันนะ แล้วถอนฟันก็แพงพร้อมคนบ่มีวีซ่านี่โอ้ยอยากสิบอกอยู่ครับพี่น้อง แล้วผมจะบอกให้นะครับ หมอนี่เขาบ่ได้สนใจดอกว่าเจ้าสิมีวีหรือบ่มีวีเพราะบางคนนี่กังวลว่าอุ้ยถ้าผีน้อยไปรักษานี่เดี๋ยวหมอจะแจ้งตมมาจับ แจ้งตำรวจมาจับว่าซั่นหมู่เจ้าบ่ต้องไปห่วงเรื่องนี้เขาบ่แจ้งนะครับพี่น้อง เออเขาบ่แจ้งบ่ต้องไปย่านขนาดนั้นเขาก็จะถามคุณแค่ว่าคุณมีวีซ่าหรือเปล่าเพราะหยังเพราะเขาจะถามคุณว่าคุณมีประกันหรือเปล่า ถ้าคุณมีประกันเนี่ยมันก็บ่ได้เสียเต็มจังซี่นะ ถ้าเจ้าบ่มีประกันนี่มันก็ต้องได้เสียมันต้องได้เสียหลายอยู่แล้วมันได้เสียเต็มจำนวนที่เขารักษาอยู่แล้ว นะครับ ผมก็เคยได้ยินอ่า พี่สาวคนหนึ่งที่เพิ่นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พาคนไข้คนหยังไปหาหมออยู่ตลอด เพิ่นเว้าให้ผมฟังเลยว่า อ่าแรงงานคนไทยนี่ผีน้อยไทยนี่บางโรงพยาบาลเขาบ่อยากรับเลย เพราะว่าหยังพอมารักษาแล้วบ่มีเงินให้เขา คือค่ารักษาพยาบาลของเขา หมอแพทย์พยาบาลทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็มีค่าใช้จ่ายเขาก็มีค่าแรงของเขา แต่แรงงานไทยบางคนไปแล้วบ่มีค่ารักษาให้เขาจังซี้คือบางบางเคสนี่ต้องผ่าตัดจังซี้ เสียไปเก้าล้านสิบล้านเนี่ยบ่มีเงินให้เขาจังซี้ แล้วก็มาอ้อนวอนมาขอร้องเขา เออเขากับเขาก็บ่ได้เงินค่ารักษาพยาบาลค่า ค่าตัวของหมออีหยังต่างๆเขาบ่ได้จังซี้ บางโรงพยาบาลเขาบ่อยากรับคนไทยอีหลีพี่น้องบางโรงพยาบาลนะอันนี้คือข้อมูลที่ พี่สาวที่เพิ่นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพิ่นแชร์มาให้ผมเพิ่นโทรมาหาผมเว้าสู่ผมฟังเป็นตาน่าอายเขาว่าซั่น บางกรณี ผีน้อย จะไปคลอดลูก ไปโรงพยาบาลไหนเขาก็บ่รับเราเราติดโควิดด้วยผู้แม่ช่วงช่วงที่โควิดน่ะเขาบ่รับเลยเขาบ่ให้คลอดเลย ไปสองโรงพยาบาลเขาก็บ่ให้คลอดเอาไปมาไปอีกโรงพยาบาลสุดท้ายอันเพิ่นก็โทรมาอีกว่าโรงพยาบาลนี้ก็ไม่รับว่าซั่น สุดท้ายแล้วเพิ่นก็เลยได้โทรไปหาไปไปไปให้คุยกับหมอให้ล่ามคุยกับหมอบอกว่า คลอดที่นั่นเลยคลอดที่หน้าโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวจะเอานักนักข่าวมา ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าซั่น เขาถึงรับ นี่อันนี้ เรื่องเล่าแบบนี้ก็มีนะครับพี่น้อง นะแต่ว่าถ้าเอาจากความเป็นจริงถ้าเฮามีเงินเฮาไปโรงพยาบาลไหนเขาก็รับคือเก่าหั่นล่ะ นะในบางกรณีคือเจ็บป่วยแบบฉุกเฉินไปแล้วบ่มีเงินสิรักษาจังซี่ เขาก็บ่ได้เงินนะหมอเขาบ่ได้เงินนะบ่ว่าหมอประเทศใดแล้วคันเขารักษาแล้วเขาบ่ได้เงิน ที่เขียนมาหาผมนี่ก็ว่าค่าผ่าตัดเก้าล้านเก้าล้านวอนบ่มีเงิน เออผมก็จักสิซอยเหลือจังไดแล้วเนาะแม่นบ่ล่ะเออต่างคนก็ต่างมาหาเงิน เพราะฉะนั้นผมก็อยากสิบอกพี่น้องคนไทยเฮาถ้าเจ้าเป็นอีหยังเล็กๆน้อยๆอย่าไปปล่อยเจ้าของเป็นหลายให้ไปรักษาครับพี่น้อง เอออย่าปล่อยเจ้าของเป็นหลายยิ่งบางคนนี่อายุหลายแล้วมาเกาหลี รู้ว่าเจ้าของมีโรคประจำตัวบางคนเป็นมะเร็งก็ยังมาบางคนเป็นเบาหวานก็มา สุดท้ายแล้วเออมาแล้วมันมาเป็นหลายอยู่บ้านนี่เฮ็ดจังไดบัดที่นี่ก็ต้องเรี่ยไรกันก็ต้องบริจาคกันอันนี้ผมบ่ได้ว่านะ แต่ว่าคือคือบางที่นะเฮาจะไปไปหวังพึ่งคนอื่นมากจนเกินไป มันก็บ่ใช่ ต่างคนต่างมาหาเงิน ต่างคนต่างมีภาระ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นเล็กๆน้อยๆให้พากันไปรักษาให้พากันไป ปิ้นไปปัวเจ้าของอย่าปล่อยให้เจ้าของเป็นหลาย ถึงขั้นที่ว่าเฮ็ดอิหยังบ่ได้ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ ยิ่งบางคนไปอยู่คนเดียวด้วย บางคนก็ย้านบ่กล้าไปย้านเขาแจ้งตำรวจจับจังซี่ก็มี ผมจะเป็นคนเว้าตรงแหน่จักหน่อยอยู่ที่บางคนก็สิบ่บ่บ่มักปานใดล่ะ แต่ว่าความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ว่าเพิ่นซอยมันก็ซอยกันนั่นล่ะซอยว่าตั้งแต่มีนั่นมาก็ซอยล่ะแต่ว่าผมบ่ประกาศให้อย่างเดียว ผู้นั้นก็สิให้ผมเป็นสะพานบุญผู้นี้ก็สิให้เป็นสะพานบุญมันสิหักแล้วสะพานผมน่ะผมบ่กล้าประกาศแล้วเพราะผมโดน เขาหาว่าผมเอาซื่อนี่ไปหากินกับคนเจ็บไปหากินกับคนตาย ผมก็เลยบ่กล้าเฮ็ดบ่กล้าเว้าบ่กล้าประกาศอีหยังเลยซอยก็ซอยแบบ ใน เบื้องหลังแบบหลังไมค์ไปเลยผมสิเฮ็ดแบบนี้ นะครับพี่น้องเด้อสำหรับคนที่ถามมาก็เข้าใจเนาะครับเนาะ ขอแต่เจ้ามีเงินไปรักษาเขาก็รับคือเก่า นะครับมันมีอยู่โรงพยาบาลนั่นน่ะอันที่เขารักษาเขาก็รักษาเขาเขาบ่ได้ถามเจ้าดอกเจ้าเป็นคนวีหรือบ่วีเขาถามหาแค่ว่าประกันเจ้ามีหรือเปล่าแค่นั้น น่ะคันเจ้าบ่มีประกันเจ้าก็เสียให้เสียเต็ม นะผู้ใดเจ็บผู้ใดป่วยเป็นนั่นเป็นนี่เล็กๆน้อยๆให้ฟ้าวไปรักษาเจ้าของ ผู้ใดสิมาเกาหลีนี่ผมแนะนำเลยผู้ใดเป็นอิหยังเลี้ยงกับแขวกับหยังพวกนี้คันอยากถอนถอนมาแต่เมืองไทยเลยให้มันแล้วอยากขูดหินปูนขูดมาแต่เมืองไทย อยากอุดฟันอุดมาแต่เมืองไทยอยากครอบฟันฟ้าวครอบมาตั้งแต่เมืองไทยให้มันแล้ว อย่าสมัยเฮ็ดอยู่บ้านนี่ ขนาดคนมีวี่อย่างผมนี่หมดไปเลยเจ็ดแสนแปดแสนหมดจะเป็นล้านแล้วตั้งแต่รักษาเขียวนี่ ผมมาเกาหลีผมหมดเงินหลายที่สุด ย้อนเฮ็ดแขวพี่น้อง เมื่อครอบฟันนี่หมดไปเล่มละ บางบางเล่มนี่สี่ห้าปีขึ้นหลังหมดไปสามสี่แสน รักษา รากฟันแล้วก็ครอบฟันไปที่เลี้ยวนี่หมดไปเจ็ดแสนกว่าเจ็ดแสนกว่าวอนสองหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง นะผู้ใดสิมาจากเมืองไทยนี่ ถ้าหมู่เจ้าสิเฮ็ดอิหยังเฮ็ดมาให้เรียบร้อยจากเมืองไทย คันเฮ็ดแล้วแล้วมาฮอดเกาหลีมันสิมีหยังเกิดขึ้นเฮาค่อยมาว่ากันอยู่พี่ นะครับพี่น้องเด้อเอาฝากจักหน่อยถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณสานะครับเด้อโรงพยาบาลในเกาหลีน่ะมันมีอยู่นะครับเนาะเฮาไปรักษาไสเขาก็ รักษาคือเก่าล่ะขอแต่เจ้ามีเงินให้เขา นะครับเด้ออย่าปล่อยเจ้าของเป็นหลายหลายคนทักมาหาผมผมบอกให้กลับบ้านเลย ไปรักษาเจ้าของอยู่บ้านเลยอย่ามารักษาอยู่นี่มันแพงหลายคนเขาเจ้าก็กลับนะ เออเขาเจ้าก็กลับเลย เขาเจ้ารู้สึกว่าเจ้าของบ่โอเคโทรมาหาผมบอกว่าเออมีโรงพยาบาลไหน ว่าผมก็ติดต่อโรงพยาบาลให้ติดต่อล่ามให้เขาเจ้าก็ไปตรวจรักษาเออไปตรวจเออเปลี่ยนหลายเขาเจ้าก็กลับบ้านเลยก็มี นะครับพี่น้องเนอะมาเจ็บมาป่วยอยู่บ้านเขานี่ลำบากครับพี่น้องค่ารักษามันแพงเผลอๆซอยเหลือตัวเองบ่ได้คันบ่มีผู้ดูแลยิ่งมีแต่แต่คนผีมันบ่มีผู้ใดกล้าไปเฝ้ากันนะครับเด้อฝากไว้แค่นี้ครับถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สอนน้องวรรณสานะครับได้หัวบริสวัสดีซ้ำมื้อนี้ก็ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ